ครับสวัสดีครับผมเอ้า
เต้
วันนี้เรามาเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนี่ไม่ต้องอุ้ย ไม่ต้อง ถึงมือช่างสิงครับ แค่ช่างเหลาก็ พอแล้ว
ที่นี่
อันนี้พุ่มกลับเหรอ <laughs>
อะไรไปเจอที่เลย
โอ้ เออ นี่ดูแกการพ่นก็รู้นี่นี่เป็นไง อ่า
เอาแบบนั้นดิ
ฮะ
เออได้
<laughs> เอออ่าดูแต่การปรับหัวก็รู้ครับเออนี่นี่ เออเป็นไงเป็นไง พ่นยังไงก็ได้เหลาเอาตามที่สบายใจอ่ะ
เออเออ
เออเฮ้ยทำไมไม่ไอ้ตั้งไอ้นั่นให้มันอยู่ข้างบนน่ะ เออเออนั่นน่ะ
เอาออกมา
<laughs> โอ้ผู้กำกับผู้กำกับผู้คอยที่สั่งงาน
ทำไม่เป็นแบบเนี้ย
เออ
เออหนาดิ
<laughs>
ไหน ไม่เอาแต่
เอ
ข้างล่าง น่อมเลย เลือกไปก็สวยเลย
อืม นี่ครับดูแล้วเหลาทำได้ทุกอย่าง
ทำเธอยังไม่เป็น
ทำได้ทุกอย่างแต่เสียอย่างเดียว
ทำ ทำเธอไม่เป็น
ใช่ ว่าจะชวนไปอยู่แต่ กลัวจะติดใจไง เดี๋ยวเงินไม่เหลือ เอฟ ซี ขยันว่าผมนะไอ้ไอ้พูดเรื่องเนี้ย ไม่ต้องชวนแกไปหรอกให้แกอยู่อย่างนี้เลย
เออตอนนั้นไปติดนะ เฮ้ย
<laughs>
เป็นแบบก
รับสมัครครับรับสมัคร ผู้หญิงแม่ไม้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่สมหวังกับความรักนี่มาหาเราได้เลย อยู่ที่โทรหนึ่ง
กินหมาก
ฮะ
เอาแบบรุ่นกินหมาก
ตอนนี้เราอายุสามสิบกว่าปีครับ ถึงว่าอายุจะสี่สิบแล้วก็ไม่เป็นไรเรารับได้ แต่ห้าสิบห้ามมาเด้อ <laughs> ใช่ไหมอาจารย์ชู ห้าสิบห้ามมาเนาะ เราอายุสามสิบกว่าใช่ไหม
ได้หมด
แต่สี่สิบแต่สี่สิบมาได้แต่ห้าสิบห้ามมา
เราบอกว่าได้หมด
รุ่นนั้นน่ะน้ำหมากกระจายแล้ว <laughs> โอ้ยลุกก็โอยนั่งก็โอยแล้วนั่นน่ะ
ชื่อเตรงหน่อยดิ ชื่อคลูน
นะ เรากินเหล้าเยอะ เรากินเหล้าเยอะมันปวดอย่างนั้นแหละปวดเมื่อย
เดี๋ยวเลย
ไม่เชื่อลองดูอ่ะ ลองลองหยุดดูสักสามวันสี่วันอ่ะ
หยุดไม่ได้
นั่นแหละ
หยุดแล้วมันเงียบ
เมื่อวานก็ว่าไม่กินไม่กิน เจอสี่สิบไปขวดใหญ่สี่คน
ประเจรถได้
ฮะ
ประเจรถ
แต่แกนกนกเตีย โทรมาตัวเองแม่งไงเรื่องรถอนุเก่งจูนบินเอง ทำบินส่งบินนะ ผมทวงหลายรอบแล้วเนาะ ไม่ส่งสักทีเนาะ
เดือนอะไรก็แต่ชายบอกว่าเดือนหนึ่งส่งครั้งหนึ่งเนาะ เห็นพูดมา
ไม่ผมบอกว่าเดือนหนึ่งส่งครั้งหนึ่งอันนี้มันจะกลางเดือนแล้ว <laughs> เขาก็เลยบอกว่าเอาเดี๋ยวผมยกยอดส่งทีเดียว
สวยแล้ว
เอออันนี้เขาเรียกว่าช่างชำนาญการ
ไอ้หยอ
เออ
ธรรมดา
อ่า
ปล้นวิชาช่างสิงมาหมด
<laughs> เฮ้ย
โอ้
หอม
ลองดูไหมอ่ะ
เออ อ่ะมา เขาเปลี่ยนกันแหละ
เดี๋ยวช่างชูจะทำให้ดูอะ
เราเช็ดน้ำเลย
อะ
น้ำ
นี่นี่ ลูกพี่ต้องทำให้คือกว่าลูกน้องเด้
นะ
ลูกพี่ต้องทำให้คือกว่าลูกน้องเด้เมื่อกี้ลูกน้องก็ทำแล้ว <laughs> เมื่อกี้ลูกน้องก็พ่นแล้วเอามาลูกพี่มา เอ เราบอกว่าหาผ้าไม่ได้เช็ด
ตึกใจ
มันเจงแล้วก็มันซึมเข้าอยู่ข้างในนะ
งานเกิดตัว
<laughs>
ได้ลงเรือมันโอ้โหแก้
เอาเรามาดูลูกลูกพี่เขาพ่นบ้างเด้อนี่เอาใครจะฝีมือกว่ากันเอา เออนี่ <laughs>
ว่าเราไม่เลย
วางเติมปะเลเกอร์ เลเกอร์จริงนี่ติ
เออเออเราดูดูดูเขาทำเนียนเออกลัวแพ้ไง
เนี่ย
เออกลัวแพ้เราไงต้องทำเนียนหน่อยเอ้ยเราต้องในใจเนี่ยคิดว่าเราต้องทำให้สวยกว่า <laughs> ว่าเราเป็นลูกพี่เขาเออ
โจแม่รอบกัน
หืม ชี้ดิเราเราชี้ชี้นวดนวดนวด นวดนวดตรงนั้นไม่ไม่ติดนวดตรงเหล็กนั่นนะไปชี้แล้ว
ตรงนี้นะ
ชี้เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละน่าน่าน่าเออเออน่ะเห็นไหมน่ะ <laughs> เออ
โอ้ยไม่เห็นแล้ว
โอ้
ไหนอ่ะ
นี่ <laughs>
นี่เรานำเขาไม่พ้น
พ่นไปเถอะ พ่นเลย พ่นตรงนี้แหละต้องพ่นเลยดอก
กลัวโดนหนักอีก
<laughs>
กลัวสิท่า
พูดกับทีมงานนี้พูดอะไรไม่ค่อยได้
โดนเกี่ยว
พูดปุ๊บเราต้องรีบแก้เอง
รายงานโดนเกี่ยว
<laughs> ตายแล้วอู่ช่างสีนี่ตกงานเป็นระนาวอ่ะ
แต่ก่อนทำอะไร
ใช่ไหมอดเกือบตาย <laughs> พอเปิดอู่ทำสีนี่แหละใช่ไหม เอ๊ะไปมองหาอะไรแต่เท่าแก่นะ
ไม่ มาปุ๊บเดี๋ยวจะให้เรา
<laughs> โอ้พ่นแล้วก็มองหลังพ่นแล้วก็มองหลัง
เดี๋ยวเรา
<laughs> เหมือนกับเหลาตักดินเนี่ย เหลาบอกว่าเวลาสวิงกลับมานี่กลัวมันหงายหลังเขาว่างั้น <laughs> เขาไม่กล้ายืนใกล้เด้โอ้ยเขาจะเดินแมคโครไปอย่างไกลด้วยแหละ <laughs> แล้วตักไม่ถึงเด้ที่นี่ ก็เสียวหงายเขาว่าไงโอ้
น้ำมา
เอาน้ำมาทำไมอ่ะ
บอน้ำสีเลย
ไอ้สีนี้มันสีแห้งเร็วเลยเนาะ
แห้งแล้วจับดู
ใช่ไหม
จะจับดูให้ เอฟ ซี ดูหน่อย
อืม
อ้าวเขาจะได้รู้ว่ามันแห้งเร็วหรือไม่เร็ว ใช่ไหม
<laughs> สงสัยสงสัยสีนี้ประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ <laughs> เออชูสีหมดแล้ว โอ้เอาเสนียนเลยกลัวแพ้เหลาเลย